สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่ายซุปตาร์พาตะลุยนะ แล้วแขกรับเชิญวันนี้คือ เคนภูมิภูมินะทุกคน ยังไงก็รอติดตามด้วย
ชีวิตหรือว่าแบบครอบครัว ครับ โอเคครับ แต่ผมดูใน TikTok เหมือนสาขาแรกจะอยู่ที่หาดใหญ่ ใช่ไหม เออทำไมถึงเลือกไปเปิดสาขาแรกที่
ครับครับถ้าเกิดตั้งไปถึงไวกว่า
แล้วหลังจากนั้นนะทุกคน พอเลิกงานแล้ว คุณเขาเดินทางไปพัทยานะ คือคุณเขาไปคอนเสิร์ต Rolling Loud นะทุกคน เป็นของพี่แมนนี่ที่จัดที่นั่น แล้วคุณเขาก็ไปอยู่โซน VVIP กับพี่แมนนี่นะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วย มีพี่ท็อป ฟ้า แล้วก็น้องขนมปังไปด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานนะทุกคน ว่าจะสนุกกันแค่ไหน หลังจากนั้นคุณเขาก็ยังไปแจมไลฟ์ของพี่แมนนี่ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทุกคนดูคลิปยาวๆไปเลยนะ แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย
She can get a taste. Fuck what a nigga say. Why? It's all the same like Mary Kate. What's up? She can get a taste. She can get a taste. Do you let a taste? Yeah, that's cool. But he ain't like me. I just lift the hand. 3 million cash, call me Rain Man. Money like a shot, that's my brain dance. Keep me all in black, like it's gangland. Say the wrong words, you be hangman. Probably stick to your bitch like a spray tan. Crystal what I call it.
My niggas is down. We got that as 102.
เฮ้ยนิกกี้ ไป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  COT นะ COT นะ
ได้
เดี๋ยวพาพี่ไปกินโอที
ได้เลยพี่
เลย เขาเหลือแต่ผักไว้ให้กิน น่าสงสารปะ อุ้ยขนตาหลุด มีขนตานิดนึง นิกกี้อยู่ไหนออกไปยัง ไปกินข้าวต้มกันไหมนิกกี้ ถ้าไปเดี๋ยวพี่ไปเลยไปปะ love มากรักที่สุดในโลก เหนื่อยมากแต่แบบน้ำตาจะไหล วันแรกประสบความสำเร็จไปได้เพราะทุกคนนะคะคนเยอะมาก มาเร็วๆนะทุกคนอยากให้ดูศิลปินให้ครบ กินผัก เพราะว่า กินผักเพราะว่าไม่มีอะไรกินแล้ว วันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดกราบขออภัยด้วยนะคะแต่ว่า คาดว่าภาพรวมน่าจะดีมาก เดี๋ยวมาดู Day 2 Day 3กันนะคะ เราขับเห็นบอกว่าสนุกมากๆ ตอนนี้นั่งอยู่ตรงเนี้ย กับผักแล้วก็บริการอยู่สองคนโชคดี แบบว่า เฮ้ยมันแบบเฮ้ยมันว่าอะไรเงี้ย นิกกี้ไปกินข้าวต้มกันไหมหรือว่าจะกลับเลย ถ้ากลับเลยไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าว่างเดี๋ยวจะไปกินข้าวต้ม See you tomorrow นะคะทุกคนมีอะไรถามได้ สนุกมากแบบ แม้จะได้ดูไม่ครบแต่ว่ามันดีมากเนาะ มันไม่มีโอกาสที่เราจะได้เจออะไรแบบเนี้ยสนุกไหมวันนี้สนุกไหมนายน้อย
สนุกมากครับพี่เมย์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะพี่เมย์
ไปกินข้าวต้มกันไหมครับเนี่ยไปกินแต่ผักเนี่ย
love love พี่เมย์
คุยอะไรกันนะ สนุกไหมคะ
สนุกมากครับเจอกันนะครับพี่
ไทยแลนด์ สนุกมากบอกไปเลย
โอเคบ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้นะ เจอกัน นะคะทุกคนเต็มกราบเต็มกราบ